ครับ ก็กราบครับขอสวัสดีครับ FC มิตรรักนักสู้วิชาปู่ขนมต้มทั้งหลายนะครับ เมื่อวานนี้ก็ เป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับ 4-0 โดนทุกคู่นะครับแต่ว่า มวยเมื่อวานนี้ เจ้ามหาสมุทรนะครับ มองในแง่ ดีมองในแง่บวกนะ ก็คือแค่ศอกนะศอกเดียวครับ ศอกของเจ้าจอร์ด จังหวะที่แลกกันน่ะจังหวะที่บวกกันน่ะ ถือว่าเด็กซ้อมมาดีนะครับนะ โอ้โหดอกนั้นเนี่ยเจ้าจอร์ดฟันเต็มแรงเกิดเลยอ่ะ สุดนะครับ ก็ถือว่า หนัก หนักพอสมควร ถ้าเกิดว่าซ้อมไม่ดีซ้อมไม่ถึงนี่ ผมว่ากองกับพื้นแน่เลยเจ้ามหาสมุทรเมื่อวานนี้ครับนะ อ่ะ ก็ถือเป็น เพชรเม็ดเอกอีกเม็ดหนึ่งนะครับสำหรับจอร์จพระรันชัยนะครับ ลูกครึ่งอังกฤษรายนี้นะครับ ประมาทไม่ได้เลยทีเดียวนะครับโดยการสนับสนุนของแอดคาราบาวด้วย โอ้โหขังเลยครับนะถือว่าเป็นของขลังเลยนะครับ อ่ะ ยินดีกับผู้ชนะ เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้นะครับ สู้กันต่อไป วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับนะคู่มวยก็เป็นยังเป็นมวยไทยเกตสีล้วนๆเหมือนเดิมนะครับนะ ประจำวัน ที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับเปิดศักราชเดือนแห่งความรักนะครับ วันนี้คู่มวยคู่เอกนะครับ จัดไปที่ยอดไอคิวนะครับ ในพิกัด 140 ปอนด์พบกับพันพยัคฆ์สิทธิ์จ่าติ๊กนะครับหรือว่าสิทธิ์เชฟบุญธรรมนั่นเอง คู่รองในเมืองรบ 120 ปอนด์พบเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับ แล้วก็ค้ำไปด้วยยอดบัวงามลักกี้บันเทิงพบสุดหล่อสจโต้งปลาจีนนะครับ เปิดหัวด้วย 122 ปอนด์ครับสิริโชคพบธนดล นะครับน้ำดื่มหมี77นะครับ โดยการสนับสนุนของ BPS 29 นะครับ แอดไปก่อนนะครับมีแอดนำหน้า @BPS 29 นะครับ เว็บมาตรฐานเบอร์ต้นๆของเมืองไทยนะครับ เกมกีฬาหลากหลายชนิดนะครับ ลองคลิกเข้าไปนะครับ ลิงก์ผมวางอยู่ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะครับ อ่ะมาไปกันเลยครับ เปิดศักราชเดือนแห่งความรัก ความเมตตานะครับ6 กุมภาพันธ์นะครับอาทิตย์ที่6 กุมภาพันธ์พุทธศักราช2565นะครับ122 ปอนด์ครับเพชรศิริโชคสพงอมรนะครับ พบธนดลน้ำดื่มหมี77นะครับ เจ้าสิริโชคเนี่ยเป็นเด็กขอนแก่นในวัย19 ปีเป็นมวยขวานะครับ ประเภทตีนซ้ายหน้านี่ สุดยอดนะครับ การใช้สรีระเลือดร่างกายได้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับเข่าในนี่เหนียวหนึบเลยนะครับหัวจิตหัวใจมาตรฐานนะครับหมัดศอกอันตรายปลายมั่นคงนะครับ ในเชิงลักษณะมวยฝีมือนะครับ สมองมวย IQ นี่โอ้โหบอกได้เลยครับบริกูดเลยนะครับสำหรับเจ้าสิริโชคเท่าที่เห็นมานะครับ โดยไฟล่าสุดนี่ชนะเจ้าไผ่เงินสอสลาชีพนะครับ ส่วนคู่ต่อกรธนดลน้ำดื่มหมี77นะครับ ธนดลนี่รู้สึกจะเป็นพี่ จะมีน้องชายอยู่คนหนึ่ง มีน้องชายคนหนึ่งคือก็ต่อยมวยเหมือนกันแหละนะครับ ก็ต่อยมวยเหมือนกัน ฝีมือนี่โอ้โห สุดยอดครับทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะครับในวัยเดียวกันเลยนะครับ19 ปีขวาจากชลบุรีนะครับ ประเภทมวยเข่า เข่าเจอเข่านะครับลักษณะเข่าเจอเข่าเข่าของธนดลนี่ จะออกเป็นถึง 80% เลยทีเดียวนะครับ สำหรับสิริโชคนี่ก็อยู่ประมาณ 70-75 นะครับเข่า ครบเครื่องคล้ายๆกันนะครับ คู่นี้นะครับ ในไฟที่ธนดลล่าสุดเนี่ยชนะน็อกเจ้าเสือตะลูกขุนวิเศษเนี่ย ชนะด้วยเข่านะครับ โถมพายุเข่าใส่เจ้าเสือตะ ลงไปกองกับพื้นเลยนะครับ ชนะด้วยเข่าว่างั้นเถอะนะครับชนะน็อกด้วยเข่า สิริโชคนี่ เป็นมวยมันสมองเป็นมวยใช้ IQ สมองฉลาดหลักแหลมนะครับ มวยคล้ายๆกันนะครับ คู่นี้นะครับผมมองที่เกมการใช้สมองนะครับ นักมวยนี่ ถ้ารู้จักบริหาร ร่างกายแล้วก็บริหารน้ำมันในถังตัวเองเนี่ยให้ ไปได้ถึง5 ยกนะครับ ให้ใช้กันแบบสม่ำเสมอนะครับว่ากำลังเนี่ยพละกำลังเนี่ยต้องอยู่ในระดับปานกลางตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงต้นแรงกีนะครับให้อยู่ที่ ความพอดีความเหมาะ สมที่จะใช้นะครับ ผมมองเห็นสิริโชคสพงษ์อมรครับบริหารได้อย่างสุดสวยงามมากนะครับ บริหาร ร่างกายแล้วก็ การยืนระยะนะครับนะพูดง่ายๆก็คือการยืนระยะให้ครบ5 ยก ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ก็คือเจ้าสิริโชคสพงษ์อมรนะครับฝีมือนี่ออกจะคล้ายๆกันแหละนะครับ คู่นี้ครับ ผมชอบมากที่สิริโชคสพงษ์อมรครับ คู่211ปอนด์ครับ ยอดบัวงามลักกี้บันเทิงพบสุดหล่อออสตึกแดง แมตช์นี้ใช้สจโต้งปาจีนนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับ ผมคิดว่าก็เคยกินข้าวหม้อเดียวกันมาแล้วแหละเพราะว่า เคยใช้เพชรเกียรติเพชรมาด้วยกันนะครับในนามของผู้จัดเหมือนกันนะครับ ในนามของเสียเดียโปรโมเตอร์ มือทองสมองเพชรนะครับ เจ้ายอดบัวงามลักกี้บันเทิง ไดมอนด์98เพชรเกียรติเพชรวิษณุโกลการในครั้งคราก่อนนะครับ ไดมอนด์98นี่ก็คงจะเป็น คุณเอกปัตตานีนะครับให้การอัดฉีดแล้วก็ให้การดูแลนะครับสำหรับไดมอนด์98ตอนสมัยที่ยอดบัวงามอยู่นะครับ ในวัย18ปีมวยขวาจากสงขลานะครับดีกรีก็แชมป์105ปอนด์7สี ประเภทครบเครื่องหลากหลายนะครับปลายมั่นคงหมัดศอกเสริมเข้ามาอีกนะครับพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ล่าสุดชนะเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ ส่วนสุดหล่อสจโต้งปาจีนนะครับหรือนามเดิมเมื่อก่อนก็ใช้สีเสื้อเดียวกันแหละเพชรเกียรติเพชรก็เคยใช้ร่วมกันมาก่อนนะครับ ออสตึกแดงสจารุวรรณนะครับ แต่สำหรับเจ้าสุดหล่อ ก็อยู่ในนู่นแหละแถว ศรีเกตนะ แต่เป็นเด็กอุบลนะ ในวัยเดียวกันอีกนะครับ18ปีเป็นมวยขวาจังหวัดอุบลนะครับ เพื่อรักหักเหลี่ยมโหดครับ วันนี้ เมื่อก่อนเคยอยู่ด้วยกันเคยอยู่ร่วมกัน ถนนหนทางเส้นทางที่ต้องเดินมาประกันนะครับยังไงก็ต้องมีหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะเป็นผู้ชนะนะครับสำหรับคู่นี้ ในพิกัด111ปอนด์ ผมมองไปที่ยอดบัวงามไดมอนด์98ครับหรือว่ารักกี้บันเทิงในแมตช์นี้นะครับ ผมมองว่า ช่วงนี้พีคสุดๆนะครับ เจ้าสุดหล่อก็ไม่ธรรมดานะครับถือว่าเป็นชั่วโมงของเขาเลย เท่าที่เห็นมายังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ โดยล่าสุดนี้ไปเสมอกับเจ้าเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับสโลกับค่ายเพชรเจริญวิทย์มาทั้งคู่ในไฟล่าสุดนะครับ อ่ะจัดไปยอดบัวงามไดมอนด์ก็ไอ้ลักกี้บันเทิงนะครับ มาถึงคู่รองน้องคู่เอก120ปอนด์ครับเมืองรบสสระคีบนะครับพบเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับ เจ้าเมืองรบหรือว่าเจ้าอิทธิพลสิงห์มา เจ้าอิทธิพลวอยืนยงเด็กหนองคายเมื่อก่อนนะครับหากินแถวอีสานเหนือแถว นู่นแหละ อุดรหนองบัวลำพูแถวศรีเกตดูแหละ หมอนี่ผมเห็นมาตั้งนานนะครับนะ เห็นมาตั้งแต่สมัยเดินภูธร สมัยผมล่องภูธรนู่นนะครับนะในวัย23ปีมวยขวาจากหนองคายนะครับ หนองคายเนี่ยก็ไม่ต้องสืบละนักมวยเนี่ยเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพี่หนองคายสประพัฒสอน รุ่นที่ว่าเบิกมีดเบิกเปิดสักราชก่อนหน้านั้นก็ยังมีนะ แต่ผมจำไม่ได้นะครับที่ผมจำได้ก็คือคุณพี่หนองคายสประพัฒสอนซึ่งท่านก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับนะ ในปัจจุบันนี้ก็เท่าไรคามก็คงจะเป็นเจ้าอภิวัตรสสมนึกนะครับเมื่อวานนี้ก็สุดยอดเข้าวินไปนะครับ ครบเครื่องหนักแรงหมัดศอกอันตรายปลายมั่นคงเข่าในเหนียวหัวจิตหัวใจมาตรฐานนะครับหนักแรงทุกลูก เมืองลบลายนี้นะครับ ตอนนี้ก็คงจะอยู่นู่นแหละแถวลพบุรีนะครับอยู่กับท่านทีมงานท่านกำนันด้งนะครับ ให้การสนับสนุนดูแลนะครับล่าสุดนี่ชนะยอดพลันชัยนะครับ ส่วนเจ้าเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับ ดีกีก็ลองแชมป์เสือตัว19นะครับ ก็ไปแพ้เจ้ามหาสมุทรนั่นแหละนะครับ ในวัยเดียวกัน23ปีขวาจากลำพูนนะครับกะเหลี่ยงตกดอยนะครับ ก็คงจะอยู่ในทีมงานป๋าลอฮาเล่นะ ฝั่งทางเหนือนะครับนะ ขุนพลเมืองเหนือนะครับ ครบเครื่องซ้ายหน้าดีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ ลูกแข็งแกร่งแข็งแรงนี่โอ้โหคู่นี้นะครับ ใครนั่งใกล้ๆขอบเวทีดิโอ้โหเสียงเตะเสียงหมัด ดังสนั่นหวั่นไหวแน่นอนครับเพราะว่ามันเตะจิกนะครับคู่สองตัวเนี้ย มันเตะเนี่ยมันจะคว่ำหน้าแข้งออกไปเตะจิกอะเตะมิดเตะเสียงตึบตึบหนักแน่นนุ่มนวลครับนะ เขาเรียก เตะจิก เตะคว่ำปลายคว่ำหน้าแข้งนะครับนะ คือเตะตัดเลยอะเตะ เพิ่มความหนักแรงเพิ่มความเจ็บปวดเข้าไปนะครับ การเตะนะครับเนี่ยสองคนเนี่ยมาดูเลยนะครับ วิธีการเตะที่ถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ว่าเตะแล้วหงายหลังเตะเอาหลังออกข้างนอกเหมือนไอ้อะไรเมื่อวันนั้นน่ะโอ้โห มันก็เรียบร้อยดีสิเตะอย่างนั้นนะครับ นี่ มาดู ขุนเตะนะครับทั้งคู่นี้แหละนะครับ ล่าสุดแพ้ดาบดำปตท.ทองทวี เพชรมงคลนะครับ คู่นี้รักพี่เสียดายพี่นะครับ มันวัยเดียวกันนะ โอ้โหเลือกยากจริงๆครับคู่นี้นี่โปรโมเตอร์มือทองสมองเพชรจริงๆครับจัดคู่นี้มาเจอกันนี่ แรกๆนี่เจ้าเมืองลบนี่จะให้เจ้าอะไรประตักเพชร BK เขาใหญ่แก้มือนะครับขึ้นโปรแกรมไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ทีนี้เจ้า ประตักเพชรไม่พร้อมนะครับก็เลยเอาเจ้าเพชรมงคลนี่สิ มาเข้าเวรแทนถ้าเข้าเวรแทนนะเพราะไอ้เมืองลบมันซ้อมอยู่ตลอดเนี่ย เพชรมงคลก็ไม่นั่นนะครับซ้อมอยู่ตลอดนะครับนะ เด็กมีระเบียบวินัยดีทั้งคู่แหละนะครับ อ่ะ ผมมองที่ลูกเตะจิก จิกแรงๆเตะคว่ำหน้าแข้งแรงๆนี่ก็คือชื่อเมืองลบนะ ฝุ่นตลบเชื่อผมคู่นี้นะครับใครเล่นเป็นมวยรองเนี่ย มีทุนมีเงินเข้าบ้านแน่นอนนะครับลองไว้เลยใครต่อรองใครต่อรองนะครับนู่นแหละจะไปทิ้งกันนู่นแหละปลายยกสี่นู่นแหละ ไปปลายยกสี่กลางยกห้าน่ะจะจากกันน่ะคู่นี้รู้เลยใครชนะนะครับ กลางยกห้า เห็นเลยนะครับ อ่ะเบื้องต้นชอบไปที่เมืองรบสอสลักชีพนะครับ อ่ะหลังช่างว่ากันอีกทีนะครับหลังช่างว่ากันอีกที มาต่อกันที่คู่เอกนะครับ140 ปอนด์ครับยอดไอคิวอพิมลศรีพบพันพยัคฆ์สิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับ เจ้ายอดไอคิวอพิมลศรีพีเคแสนชัยสอธนาเพชร นะครับตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับ19 ปีขวาจากบุรีรัมย์นะครับครบเครื่องซ้ายหน้าดีในเหนียวสมองไอคิวดีนะครับ แต่พักหลังนี้ดาวโหลดลงเหลือเกินนะครับแพ้บ่อย โดยล่าสุดแพ้ราชสิงห์ เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ ส่วนคู่ต่อกรพันพยัคฆ์สิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับ หรือว่าสิทธิ์จาติก นั่นเองนะครับ27 ปีขวาจากสุรินทร์นะครับ ประเภทที่ว่าครบเครื่องหนักแรงทุกลูกนะครับเมื่อก่อนนี่โอ้โหนะครับพันพยัคฆ์ต่อยทีไรนี่ผมสั่งก๋วยเตี๋ยวกินรอเลยเมื่อก่อนนะ สั่งก๋วยเตี๋ยวกินรอสั่ง อยากได้อะไรสั่งรัดหน้าได้เลยนะสั่งเคอรี่ได้เลยนะ เมื่อวานนี้ก็เที่ยวแรกก็มาเคาะสนิมนะครับมาเคาะสนิม ก็ เจอกับรุ่นน้องเจ้าแลมโบ้เล็กนะครับ ก็ถือว่าแพ้ความสดไปนะครับก็อย่างว่านะมาเคาะสนิมนะ มาแมตช์นี้นะครับนะแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่2เนี่ยสนิมออกหมดแล้วนะครับเหลือแต่เหล็กน้ำผีล้วนๆนะครับนะ เจอมาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโลโบภูเก็ตไฟขับยอดพนมรุ้งเมืองไทยเพชรอู่ทองนะครับเสกสรรอย่างเงี้ยนะ เขาเจอมาหมดนะครับเมื่อก่อนนะครับอย่างยอดไอคิวนี่ก็ถือว่าเก๋าเก๋าในช่วงปีประมาณ โอ้ยังห่างกันอยู่ประมาณ 4-5 ปีแหละนะครับที่ว่าความเก๋านะห่างกันอยู่ประมาณ1 ปีแสงอะ ประมาณนั้นนะครับ ล่าสุดแพ้แลมโบ้เล็กต่อโยธานะครับพันพยัคฆ์นะครับ พันพยัคฆ์สิทธิ์จาติก รายนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เก๋า เก่าลายคำ นะครับ กระดูกคงไม่มีไว้ต้มซุปแน่นอนครับแมตช์นี้นะครับ ในไฟที่ข้อสนิมก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับการกลับมามีการข้อสนิมมันก็ต้องยืดเส้นยืดสายกันหน่อยแต่ตอนนี้ครับ สนิมออกแล้วนะครับแฟบเฟิบล้างดีแล้วนะครับขัดลงหินลงหินเจียลงหินอ่อนนะครับ เหลือแต่เหล็กน้ำพีเงาแวบเลยทีเดียวนะครับแมตช์นี้จัดไปครับพันพยัคฆ์สิทธิ์จาติกหรือว่าสิทธิ์เชฟบุญธรรมครับคู่เอก ชอบมากมาก เลยทีเดียวนะครับสำหรับแมตช์นี้ อ่ะ ทั้งนี้นั้นนะครับถ้ามีการปรับเปลี่ยนใดๆก็จะเจอกับผมอีกทีในช่วงชอบหลังช่างนะครับหมัดมวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงอาจมีการโยกย้ายถอดไถ่ถอนนะครับ เนื่องจากความไม่ความพร้อมนะครับอากาศร่างกายอาจจะพานักมวยเป็นไข้เป็นหวัดอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นนะครับ เกล อย่าลืมนะครับพกติดเนื้อติดตัว ติดบ้านติดเรือนนะครับรวมไปถึงมาสนะครับ อย่าขาดอย่าลืมนะครับร่วมด้วยไปด้วยกันนะครับปราบปรามไปด้วยกันนะครับอย่าให้มันพยองได้เจ้าโควิดรายนี้นะครับ เอามันให้อยู่นะครับ เนี่ย อีกหน่อยก็แดดแล้วนี่มันกลัวแดดแหละ พวกนี้กลัวแดดเหมือนแวมไพร์เลยนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับอีกหน่อยเจอแดดพวกเราก็คงจะสบายกันแล้วนะครับสำหรับโรค ร้ายตัวนี้นะครับ รวมไปถึง โลกปัจจุบันนี้ ก็อย่าได้ประมาทเลยทีเดียวนะครับนะ ก็เพิ่มความระมัดระวังเข้าไปนะครับสำหรับเดือนแห่งความรักนะครับสำหรับใครที่มีความรักอยู่แล้ว ก็ให้ดูแลกันให้ดีนะครับดูแลใจกันให้ดีเพราะว่าชีวิตนี้มันสั้นกันเหลือเกินนะครับ การเกิดมาเพื่อจากนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ต้อง ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับแล้วก็มีความซื่อสัตย์ต่อกันและกันนะครับสำหรับความรักที่จะเจริญขึ้นไป อย่างงดงามนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับจงโชคดีมีชัยนะครับ กับเดือนแห่งความรัก รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วม แดนไทย สวัสดีครับ